แมงกะพรุนหัวกระสุนดองซีอิ๊วเกาหลีจ้า มื้อนี้น้องชายกับน้ามาเล่นนำอยู่บ้าน ก็เลยสิจัดเมนูแซ่บๆให้กิน นี่เลยจ้า ซีดองแมงกะพรุนหัวกระสุนดองซีอิ๊วเกาหลี มื้อนี้เบลจัดมาสองแบบเลยจ้า มีทั้งแบบเป็นหัวใหญ่ๆ และแบบเทรนด์ใหม่ตัวนี้ค่ะ แมงกะพรุนหั่นเส้นดองซีอิ๊วเกาหลี สิบอกว่าอร่อยง่ายสะดวก แค่ละลายน้ำก็เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกินได้เลย เบิ่งๆค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบักคักเด้อ มีแมงกะพรุนดองซีอิ๊วเกาหลีแล้ว เฮาก็สิตำบักหุ่งเผ็ดๆแซ่บๆเอามากินนำจ้า ในวันหยุดวันรวมญาติแบบนี้ ไผอยากแซ่บแบบง่ายๆ ก็ลองไอเดียเมนูนี้ได้ค่ะ ตำบักหุ่งพร้อม ซีดองพร้อม ก็ถึงเวลาไปแซ่บกันเลย แซ่บกรุบกรอบ มีความหอมซีอิ๊วเกาหลี รสชาติคือถูกต้อง จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยว่าเลิศ แมงกะพรุนหั่นเส้นดองซีอิ๊วเกาหลี เคี้ยวม่วนอร่อยกรอบกรุบ ปานว่ากินไส้เป็ด ต้องลองเลยค่ะ ตัวนี้เพิ่นบ่ได้ใส่พริก เด็กน้อยก็กินได้ กินกับตำบักหุ่งบ้านเฮาก็แซ่บนัวเข้ากัน ซีดองแมงกะพรุนดองซีอิ๊วเกาหลี ไปหาซื้อได้ที่แมคโครเท่านั้นเด้อจ้า ตลอดเทศกาลปีใหม่นี้มีจำนวนจำกัด ราคาซองแบงค์แดงมีทอน ฟ้าวโลดเด้อพี่น้อง